สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตนะครับ ช่วงเช้าก็ ปิดลบอยู่ สองจุดสองห้า จุดนะครับ แบ่งตัวในกรอบแคบๆนะครับ รอดูงบ คิว หนึ่ง นะครับ เงินเฟ้อสหรัฐคืนนี้นะครับ ก็รอดูกันนะครับ เซ็ตก็ ลบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสองจุดศูนย์สอง จุดนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับก็บวกนะครับเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้าจุดสองสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ค่า น้ำมันก็อยู่ที่ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ สามสิบ แปดสิบสาม นะครับ ขออภัยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปดหก บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ Brent Spot อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหนึ่งสาม บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทนะครับ ก็ ยังคงเช้านี้ก็อ่อนค่าขึ้นมา ไอ้แข็งค่าขึ้นมานะครับ เดิมทีอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท แต่ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็เงินเยนก็ยังคงอ่อนค่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุด หนึ่งสี่ เยน ต่อดอลลาร์นะครับ เราจะไปนะครับจอบดูนะครับ หรือว่าลอยดูราคาของ เซ็ต หุ้นกลุ่มใดที่มีความนิยม ในเม็ดเงินเข้ามามาก ตัวนั้นก็จะเป็นการตัวที่เข้าเก็งกำไรได้มากที่สุดนะครับ ตอนตอนนี้นะครับก็จะเป็น KBank นะครับ หลังจากที่วันนี้บวกขึ้นไป สองจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น หกร้อยแปดสิบสองจุดหกสาม million นะครับ ก็เป็นจังหวะ ไหลเข้ามาอย่างมากมายของเม็ดเงินนะครับ แสดงว่ามีข่าวดีแล้วก็ ในจุดจุดนี้ของ ของสถาบันการเงินของแบงค์นะครับ ก็มีเข้ามา สาม ตัวนะครับ จาก top five นะครับ ก็มี KBank มี SCB แล้ว BBL เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้มาดู KBank กันก่อนนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดเจ็ดสี่ เท่ากันนะครับ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ บวกมา สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ เจ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ มี earning per share อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าแปด มี ดี พี เอส ที่ หก บาทนะครับ ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ จังหวะไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ว่าจะเก็งกำไรอย่างไร ตอนนี้ก็คือราคา ดีดพุ่งขึ้นเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ออกมานะครับ เมื่อมีผลการดำเนินงานออกมาสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ใดก็ตามนะครับ ของผลการดำเนินงาน คิว ที่หนึ่งออกมานะครับ ราคาก็จะ พุ่งกระโดดขึ้นมาเช่น KBank นี่แหละครับ ราคาวันนี้ก็พุ่งกระโดดขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวัน เส้นต้านทานสูงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เห็นได้จากนะครับราคาของ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นมา โอ บี วี ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นมาเป็นจังหวะขาขึ้นยกเว้น volume นะครับ เมื่อเมื่อราคาพุ่งขึ้นมาสูงแบบนี้ volume ก็ทำการขายนะครับ คือนักลงทุนที่ฉวยโอกาสรอขายก็ทำการขาย สิบสี่จุดหนึ่งเก้าหนึ่งแปด million นะครับ เพราะนั้น ช่วงนี้ก็ถ้ายิ่งขึ้นราคาขึ้นต้องขายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวเซ็ตจะลงนะครับ พอเซ็ตลงราคาก็จะร่วงลงมา เพราะนั้นตอนนี้ต้องดูค่าเซ็ตก่อนให้ดีนะครับ ถ้าเซ็ต ยังคง sideway down ราคาถ้าเกิดว่า ถ้ามันพุ่งขึ้นมาต้องทำการขายก่อนเพื่อ rebalance พอร์ตนะครับ นี่ก็จะเป็นจังหวะขายของ KBank นะครับ คือถ้าราคายิ่งพุ่งขึ้นมาเรายิ่งขายยิ่งสูง จะได้กำไรกว่า แล้วรอให้มันย่อตัวลงไปตามเซ็ตนะครับ นี่คือกลยุทธ์นะครับ ถัดมา ในหน้าร้อนหรือว่าหน้า ฤดูการท่องเที่ยวนี้นะครับ ที่จะทำกำไรได้มากที่สุดก็จะเป็น Healthcare นะครับ กลุ่ม Healthcare ก็มี BDMS นะครับ ยังคงบวกนะครับ วันก่อนบวกไปเยอะนะครับ วันนี้ก็บวกเพียงสลึงเดียวนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ สามสิบเอ็ด เท่า มี yield อยู่ที่ สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ สามจุดศูนย์จุดสามห้า นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า ทำกำไรในราคานะครับ ราคาค่อยๆ feedback กลับขึ้นขึ้นมานะครับ ก็เหมือนกับว่า จังหวะถัดจากตรงนี้นะครับ คือหลังจากที่เขาสูงสุดของกรอบ Linear Regression ก็จะมาต่ำสุดและชนที่ราคาเส้นสองร้อยวัน ทีนี้ก็จะเด้งกลับขึ้นทำกำไร จังหวะช่วงนี้ก็เป็นโมเมนตัมสำหรับการทำกำไร ขึ้นไปที่จุดสูงสุด ที่กรอบ Linear Regression สามสิบสอง บาทนะครับ โอกาสจะไปที่ สามสิบสอง บาทนั้นมีสูง ของ BDMS เห็นได้จาก indicator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ Sideway ขึ้นไปที่ หกสิบ เอ็ม เอ ซี ดี แมค ดี ก็ Sideway ขึ้นไปยืนเหนือเส้น Zero โอ บี วี ก็ Sideway ขึ้นไปนะครับ ยกเว้น volume ขายนะครับทำไมถึงต้องขายครับ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกว่า SET SET ย่อตัว เพราะนั้นถ้าราคาดีดกลับขึ้นมา ก็ราคาขายที่ราคาสูงๆนะครับ เพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะครับ แต่ท่านก็จงพิจารณานะครับ ถัดมาตัวที่สามนะครับ SCB นะครับ กลุ่มแบงก์อีกตัวหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็ดอกเบี้ยนะครับ ความ กำลังรอดอกเบี้ยนะครับของ ต่างประเทศว่า จะยังไม่ขึ้นนะครับ หรือจะคงอัตราดอกเบี้ยต่อไป ผลก็ สะท้อนกลับมาในกระเป๋านะครับ วันนี้ก็บวกไป หนึ่ง บาทนะครับ อยู่ที่ ร้อยหก บาทนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกมา ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี แปดจุดหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ เก้าจุดห้าแปดห้า นะครับ แล้วก็มี earning per share อยู่ที่ สิบสองจุดเก้าสาม บาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีปันผลมากที่สุดของ sector ของ แบงก์ก็คือ เจ็ดจุดแปดสี่ บาทนะครับ เยอะที่สุดนะครับ ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ผลตอบแทนขนาดนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับ เอส ซี บี เอส ซี บี ก็จะค่อยๆราคาดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าเซ็ตนั้นขาย เพราะฉะนั้น ถ้า เอส ซี บี ขึ้นมาก็ทำการขายนะครับ ยังไงเราต้องยืนยืนยันว่าต้องถือเงินสด ถ้าทำกำไรเราต้องขาย แต่ว่า volume ของ เอส ซี บี เป็น volume สีเขียวเข้า รู้สึกเหมือนว่า ยังจะต้องทำกำไรต่อไปอีก ให้ชนเส้นสองร้อยวันพุ่งเหนือเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาทก่อน ค่อยขายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เอส ซี บี เอ้ย อาร์ เอส ไอ นะครับยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบหก เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลัง sideway กลับขึ้นไป โอ วี ก็กำลัง sideway ขึ้นไป แต่ว่าเมื่อเซ็ตย่อตัว เอส ซี บี ก็ยังพุ่งไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆช้อนหรือว่าถือเก็งกำไรต่อไปต่อไปนะครับ ถัดมาตัวที่สี่ บี บี แอล นะครับ บี บี แอล วันนี้ไม่บวกไม่ลบ แต่ว่า ผลการดำเนินงานหรือ เอฟ สี่สิบห้า ออกมา มีโอกาสสวยงามนะครับ ราคาก็เลยเหมือนกับกำลังตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะพุ่งลง แต่ดูตัวแนวโน้มแล้ว ดูจากเซตแล้ว ราคาไม่ขึ้นไม่ลง เพราะว่าเซตติดลบนั่นเองนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาลบอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา พี อี อยู่ที่ หกจุดสองสองหกเปอร์เซ็นต์ สองหก เท่านะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ yield อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสาม หรือ หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ Earning per share อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง เคยมีการปันผลที่ ห้า บาท ถือว่าเยอะทีเดียว ก็ทำกำไรได้อย่างสวยงามสำหรับ บี บี แอล เรามาดูนะครับ กรอบการเคลื่อนที่ของ กราฟ กราฟก็บอกว่าจะลงได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าดูเซ็ตก็จะบอกว่าลงนะครับ ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่า กำลังจะ กำลังคิดพยายามพิจารณาว่าจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงเป็นโดจินั่นเอง แต่ถ้าเราดูจาก ราคาของเซ็ตแล้ว คาดว่าราคาจะลงนะครับ เพราะตัวนี้ จะทำ new low นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าวันนี้ลงต่ำจะทำ new low และจะเกิด new low เมื่อมี new low นะครับ ตามทฤษฎี ทฤษฎีดาวนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มี new low ต้องมี new low ต่อไปนะครับ ตอนนี้จังหวะเป็นจังหวะขาลงและมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบที่ราคา ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ น่าจะไปรอรับ ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกว่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทสำหรับ BBL นะครับ แม้ว่าจะทำกำไรในช่วงจังหวะเวลานี้ แต่ว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงและเป็น เป็น cycle เป็นช่วงจังหวะ เป็นโมเมนตัมที่จะต้องรอรับหรือรอช้อนในจังหวะที่ต่ำกว่านี้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume ขายแต่ส่วนใหญ่เป็นสีแดง อยู่ที่ หกจุดห้าหก million RSI ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง สี่สิบเอ็ด MACD sideway down นะครับ OBV ก็ sideway ถึง sideway down นะครับ OBV เพราะฉะนั้นยืนยันว่า BBL ยังคงย่อต่ำกว่านี้นะครับ เมื่อย่อต่ำกว่านี้ทำ new low ก็จะทำ new low ต่อไปตามทฤษฎีสัทฤษฎีดาว ครับ ก็เป็นแนวโน้มทั้งหมด สี่ ตัวที่ผ่านมา ถัดมาตัวสุดท้าย COCO นะครับ ยังคงบวกขึ้นเยอะนะครับของ COCO วันนี้บวกไป สามสิบ สตางค์นะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดสามศูนย์ บาท สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สี่สิบสี่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบเจ็ด หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสอง จังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ พี อี สามสิบสอง เท่า มี yield อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า มี earning per share อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ มี ปันผลที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ ราคาก็ กำลัง sideway ตัวนี้ ราคา sideway ขึ้นนะครับ แต่ว่า volume ขายนะครับ ขายซะส่วนใหญ่ ขายไป สิบสอง สิบเจ็ดจุดแปดสี่ million นะครับ RSI ก็สูงนะครับ อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ MACD ก็ sideway ถึง sideway up OBV ก็ sideway ถึง sideway up ยืนยันว่าราคาจะค่อยๆสูงขึ้นไปต่อนะครับ สำหรับตัวโคโค่โคโคโค่โคโค่นะครับ ก็ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป แล้วก็จะไปที่จุด สูงสุดอันใกล้ก็คือราคา สิบสี่ สิบห้า บาท ตอนนี้ราคารับอยู่ที่ สิบสอง บาทนะครับ ราคารับ สิบสองจุดสามศูนย์ ทำกำไรไปที่ สิบสี่ สิบห้า บาทนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ไม่แนะนำให้ท่าน เชื่อนะครับ อย่าเชื่อเราทั้งหมด แต่ให้ท่านวิเคราะห์จาก แหล่งและ indicator ทั้งหมด แล้วก็ลองไปนำวางแผนกลยุทธ์ของดูของท่านดูนะครับ วางแผนจาก SET SET ย่อเราต้องทำการขาย ถ้าเราได้กำไรนะครับ SET ย่อเราขาย จะได้ถ้าถ้าได้ทุนต้องทำนะครับ ถ้า SET ย่อแล้วไม่ขายยังคงถือต่อ ท่านก็จะเป็นชาวดอย และจะเป็นชาวดอยอีกนานนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้อง ถือเงินสดถึงจะได้กำไรนะครับ ถือเงินสดในในกระเป๋าของเราจึงจะได้กำไรกว่านะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ฝากท่านไว้กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ